ตอนนี้อาการของพระเอกดังอย่างหนุ่มเอสกันตพงศ์ยังคงอยู่ในภาวะวิกฤตนะครับคุณผู้ชมครับขณะที่ภรรยาและลูกสาวเนี่ยก็เกาะติดขอบเตียงครับหวังปาฏิหาริย์ให้ คุณเอสกันตพงศ์เนี่ยฟื้นขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับข้อมูลล่าสุดครับที่ออกมาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคุณหมอคนนี้เนี่ยเก่งพอสมควรครับอยู่ที่ต่างประเทศครับออกมาเปิดเผยข้อมูลอาการของหนุ่มเอสกันตพงศ์ครับสาเหตุอะไรกันแน่ที่ทำให้เกิดโรคแบบนี้นะครับแล้วก็หลายคนก็งงว่าเอ๊ะกลัวกังวลเหมือนกันว่าจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะจู่ๆเนี่ยคุณเอสกันตพงศ์ก็วูบหมดสติหัวใจหยุดเต้นไปกลางงานอีเวนต์ถ้าจำกันได้นะครับในขณะเวทีดีเบตของช่อง 7 ตอนนั้นที่สยามพารากอนมีการปั๊มหัวใจแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลกันนะครับและตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้เนี่ยอาการของคุณเอสเนี่ยยังคงอยู่ในภาวะวิกฤตอยู่ครับเราย้อนไปนะครับผู้ชมครับภรรยาอย่างคุณคริสติน่าภรรยาของเอสเนี่ยนะครับก็เปิดเผยเกี่ยวกับอาการป่วยของคุณเอสบอกว่าตอนที่วูบหมดสติไปเนี่ยเอสหัวใจหยุดเต้นกระทันหันครับมีการทำ CPR จนกลับมาได้ ขณะที่ทางแพทย์เนี่ยระบุนะครับว่าเขามีอาการหัวใจอักเสบครับ ล่าสุดครับนายแพทย์ธนี ธนียวันครับอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอดวิกฤตบำบัดและการปลูกถ่ายปอดนะครับคุณหมอทำงานอยู่ที่อเมริกานะครับมักจะมีคอนเทนต์พูดคุยปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บลงใน YouTube ครับผู้ติดตามเนี่ย 400,000 กว่าคนเลย คุณหมอธนีออกมาเปิดเผยวิเคราะห์กรณีของคุณเอสนะครับว่าเกิดขึ้นอะไรและจะฟื้นมีโอกาสฟื้นได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งในช่วงบางช่วงบางตอนของการวิเคราะห์สาเหตุป่วยเนี่ยนะครับคุณหมอเนี่ยคาดว่า คุณเอสเนี่ยเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมคนที่ไม่มีอาการอะไรมาก่อนอายุ36เนี่ยจู่ๆหัวใจเต้นผิดปกติวูบหมดสติหมอคิดว่าต้องเป็นการเต้นผิดปกติของหัวใจครับน่าจะเป็นหัวใจห้องล่างเนี่ยเต้นเร็วผิดปกติทำให้เลือดเนี่ยไม่สามารถบีบออกไปได้เลือดค้างหัวใจไม่สามารถไปเลี้ยงอวัยวะอื่นได้โดยเฉพาะสมองจึงเกิดอาการหมดสติ ในการช่วยเหลือชีวิตเนี่ยนอกจากปั๊มหัวใจเพื่อให้มีเลือดไปเลี้ยงสมองได้ต้องมีการช็อคไฟฟ้าเพื่อให้หัวใจกลับมาเต้น ได้โดยเร็วนะครับผู้ชมครับ ส่วนอีกประเด็นนึงคือไวรัสครับคุณหมอว่าไวรัสเนี่ยก็ต้องสงสัยเหมือนกันนะครับอาจจะมีไวรัสเนี่ยเข้าไปติดอยู่ในหัวใจ ก่อนก็ได้สำหรับคุณเอสอย่างโควิดไวรัสเนี่ยก็อาจมีโอกาสทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันอักเสบได้มากกว่าตัววัคซีนถ้ามันอักเสบอาจจะมีค่าการอักเสบในเลือดสูง ตรวจค่าต่างๆที่พอบอกได้ว่ามีการอักเสบของหัวใจและทั่วร่างกายซึ่งต้องใช้ร่วมกันกับเอนไซม์ที่ออกมาจากหัวใจในการบอกแต่เอนไซม์อาจจะออกมาจากการปั๊มได้จึงไม่สามารถวิเคราะห์ได้มากไปกว่านี้เนื่องจากไม่มีข้อมูลครับก็เป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นของคุณหมอธนีนะครับซึ่งคุณหมอก็ให้ความรู้ในจากที่มีคนมาถามเยอะเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับก็เป็นได้หลายสาเหตุมากนะครับแต่คุณหมอเนี่ยก็ไม่กล้าจะฟันธงแบบ 100% นะครับเพราะคุณหมอไม่ใช่เป็นคุณหมอเป็นแพทย์เจ้าของอาการนะครับก็ข้อมูลเบื้องต้นครับหลายคนก็รอปาฏิหาริย์นะครับหรือว่ารอให้อาการของหนุ่มเอสเนี่ย หายวันหายคืนนะครับกลับมาลืมตา กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งครับ